ครับสวัสดีครับพี่รักแฟนเพลงวันนี้เรามาอยู่ตรงหน้าโยธินบูรณะนะครับ วันนี้จะไปกินอาหารบ้านเกิดครับ อาหารเกาหลีครับปิ้งย่างร้าน MYEONG DONG เหมือนเดิมครับ ดูใน Google ดูรีวิวมาเขาบอกว่าร้านนี้ก็สุดยอดเหมือนกันในละแวกนี้ เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับมานั่งปุ๊บก็ได้เครื่องเคียงครับ นี่เครื่องเคียงเขาก็ไม่อั้นนะ เดี๋ยวดูเมนู น่ากินนะ ดูราคากันไปเลยครับ เป็น ก็ไม่แพงนะ ราคาโอเคอยู่ บรรยากาศในร้านเย็นๆนะครับ ก็จะเป็นโดมสีชมพูใหญ่ ๆ เลยนะ มาถึงนั่งปุ๊บเขาจะให้พวกเครื่องเคียงมาเลยเนี่ย อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเคียงก่อน อันนี้กิมจิ อันนี้ ผักดอง อันนี้มันบด อันนี้ไม่รู้ อันนี้ถั่วงอก อันนี้ผักอะไรสักอย่าง ไอ้พวกนี้คือมาเรียกเติมได้เรื่อยๆนะ เย็นๆเขาบอกว่าที่เนี่ยเย็นๆคิวเต็ม คิวเต็มจริงๆเพราะเคยผ่านมาคนแน่นมาก แต่ภายนอกรอบๆเนี่ยก็คือว่ายังมีร้านอีกเยอะนะ แต่ร้านนี้เด่นสุด ได้มานะครับ ใช้เวลาสั่งไปไม่เกิน 5 นาทีถึง 10 นาที ดูครับบนโต๊ะ ไอ้พวกนี้ไม่นับ ไอ้พวกนี้ของฟรี <laughs> แต่พวกนี้เรียกเติมได้เลยนี่เลยเริ่มจากนี่เลย คิมบับ ไม่รู้คืออะไร <laughs> ลองสั่งไป อันนี้เซ็ตข้าวมันปูนะ200 กว่าบาท เนาะ200 กว่าบาท อันนี้ไข่นกกระทา69อันนี้ไข่ประมาณไข่ดองประมาณ39มั้ง นี่ตัวชูโรง699นะครับ รวมเนื้อ น่ากินจริงๆ แล้วก็ไม่รู้จะกินหมดไหม ครับ ลั่น พอมนี่ครับ เมื่อกี้พี่เขามาสอนวิธีกินแบบโคเรีย กินแบบเกาหลีเกาหลีเอาใจ นี่ครับเอาเนื้อสัตว์ใส่เข้าไป นะ ใส่เครื่องเคียง นี่ใส่ให้หมด เยอะ ไม่รู้ใส่หมด ไม่รู้อันนี้ไม่น่าจะใส่มั้งโอเคต่อไปน้ำจิ้ม ลองหมดเลยทุกอัน อันนี้อาจจะเป็นวิธีกินที่ผิดนะ แต่ผมอยากลอง นี่ครับสไตล์เมี่ยงคำ มันครบทุกรสชาติ ครบทุกรสชาตินะ มันไม่เผ็ดไป ครบหมด อันไหนเลี่ยนมันมาตรงมาตัดไอ้กิมจิเลี่ยนอะไรมันตัดหมด โอเคได้ เจ๋งเจ๋งชอบนะ ถือว่า ผ่านเลย นี่ครับ ต่อไปเราจะมาลอง เซตมันปู250นี่ข้าว มัน นี่ โอ้ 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 อย่าล่วงเด้อ หอมมันปูมาก หอมจริง แนะนำเลยถ้ามานะ เซตมันปูต้องมาด้วยแนะนำอันนี้แนะนำ เลิกข้าวครับกินไม่หมดเอากลับบ้าน เซต669เยอะจริง สุดยอด โอเคครับมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับเช็คบิลไปทั้งหมด 1,400 นะครับ ก็อาจจะไม่มีภาพบรรยากาศข้างในเยอะนะครับก็ เดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์เพลง YouTube แล้วก็ข้างในคนมันเยอะก็ไม่อยากไปกวนเขานะครับก็ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับก็ เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Facebook TikTok นะครับเรามี3ช่องทางนะครับ EP หน้าจะไปที่ไหนก็ตามดูด้วยนะครับหรือ ร้านท่านเปิดใหม่หรืออยากจะให้ไปชิมอยากไปอะไร คอมเมนต์ได้นะครับไม่ต้องห่วงผมไปผมจ่ายเงินนะครับ ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับ อะไรนะอามาเซโย ใช่ป่ะไม่รู้นั่นแหละอามาเซโยแล้วกันอามาเซโย บ๊ายบายปุนปุนชักชักชักสวัสดีครับพี่